สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะคะ
ประวัติความเป็นมาแล้วก็วิถีชีวิตของชุมชนคนในท่าโพเนี่ยครับมีความเป็นมาเป็นยังไงอะครับ
ชุมชนบ้านท่าโพเนี่ยเป็นชุมชนที่เก่าแก่ที่สุดชุมชนหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีใช้ชีวิตด้านการเกษตร ชุมชนบ้านท่าโพเนี่ยได้รับการคัดเลือกจากศูนย์วงเดือนอาคมสุรทันซึ่งเป็นศูนย์ในพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าอำเภอหนองขยางเนี่ยเห็นว่าชุมชนบ้านท่าโพเนี่ยเป็นชุมชนที่มีการอนุรักษ์การประกอบอาหารคาวหวานของไทย มีการอนุรักษ์เพลงพื้นบ้านท่าโพซึ่งร้องเล่นสืบสานยาวนาน ก็เลยต่อยอดมาเป็นโฮมสเตย์เชิงอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านท่าโพ
อาหารพื้นบ้านที่ขึ้นชื่อของที่ท่าโพมีอะไรบ้างคะ
ยกตัวอย่างอาหารคาวก็จะเป็นแกงบอนในชุมชนจะมีป่าบอนอยู่แล้วแล้วก็เอามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้เกิดรายได้ แกงบอนของบ้านท่าโพมีลักษณะเด่นก็คือมีกรรมวิธีที่สะอาด เพราะว่าถ้าเราผ่านการปรุงโดยไม่สะอาดไม่ถูกขั้นตอนแล้วมันก็รสชาติก็จะไม่อร่อย ส่วนอาหารหวานจะยกตัวอย่างขนมโบราณ ขนมแดกงา เป็นการผสมกันระหว่างแป้งงาพร้อมกับเกลือต้องมาตำด้วยครก ซึ่งวิถีชีวิตในสมัยโบราณ ชาวบ้านจะรวมตัวกันมาตำขนมกินกันก็คือขนมแดกงา ซึ่งมีรสชาติอร่อย
สิ่งที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนท่าโพอะค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ชาวท่าโพเนี่ยเป็นชาวพุทธทั้งหมดนั้นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือหลวงพ่อโพธิมงคลศักดิ์สิทธิ์ของวัดท่าโพ ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งของจังหวัดอุทัยธานี
พูดถึงเรื่องวัฒนธรรมอันไหนคะที่จะสามารถดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาพักที่โฮมสเตย์บ้านท่าโพของเราได้ค่ะ
ที่โดดเด่นของบ้านท่าโพน่าจะเป็นเพลงพื้นบ้านท่าโพ มีการร้องเล่นสืบสานยาวนาน โดยเฉพาะเพลงชักกะเยอถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่มีการร้องเล่นเพลงนี้
สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณครูตุ้ยค่ะ ที่มาให้ความรู้สำหรับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแบบครบวงจรทำให้พวกหนูนะคะ รู้และก็เข้าใจค่ะ แล้วก็สนุกไปกับการท่องเที่ยวโฮมสเตย์เชิงอนุรักษ์ที่ท่าโพค่ะ ขอบคุณค่ะ
โชคดีหนูๆโชคดีครับ